ผักหวานป่า เด็ดยอดหมดครับงามขนาด
ยอดอ่อนอ่อน ก้านมันแข็งก็บ่ใส่ เด็ดเอายอดมันนี่
ผักหวานป่าจากเมืองตากของฝากจาก เอาหน่อยประชิดครับผม น้ำพริกแกงครับผม ข่าจะไคร้หอมขาวหอมแดง มะแขวนพริกห้าอีครับเนาะ เกี๊ยวบ่ต้องใส่เราใส่ห้าเอา ใส่ข่ากันเลยครับเนาะ นั่นเรียก ไปกับจะไคร้ครับผม ต่อไปกับหอมขาวครับ ไปกับมะแขวนเลยครับผม ไปด้วยพริกครับผม ไปด้วยหอมแดงครับผม พริกก็ห้าแล้วครับผม หวานแน่นอน ไปครับผมน้ำพริกเนาะ ก็นี่ก็โคกไก่ โคกไก่เรียบร้อยครับ หม้อขนาด คั่วไก่กับน้ำพริกด้วยกันเลยครับผม เตาแก๊สธรรมชาติ หอมโซ่ครับ น้ำพริก ต้องกินเส้หลัวดังไฟมันถึงหอมนะครับเนาะ หม้อบ่ดำ ต้องกินบ่ล้ำไม่เป็นว่า หม้อบ่ดำก็เข้าบ่ล้ำ ผักหวานงามๆครับผม เด็ดเรียบร้อย รอเดือด อันนี้แต่ของบ่ได้กินละอ่อนห้ามกินครับนี่นะ ไฟแห้งแล้วครับแก๊ส เร่งแก๊สธรรมชาติ <laughs> เดือดบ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 ด รอเดือดแต่แต่เดี๋ยวเราผักหวานใส่ครับผม เดือดบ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 ดกับนี่ก็ใส่ผักหวาน แกงผักหวานใส่ไก่ original ครับ by เชฟสุนาเทพสุนทรินทร์ เผาแก๊สธรรมชาตินี่มันจะควันกุควันกุ้มหน่อยครับเนาะ กำเมียงวันนี้ขอเสนอคำว่า โซนไฟ เออ พอเถอะครับ คือประจังบอก ถ้าเป็นพี่น้อยกินข้าวล้ำเปิ้นก็จะว่า ล้ำกว่านี้บ่มีแหมแล้วเปิ้นว่า นี่ครับบ่ได้กินนะตอนห้ามกิน เรียนหนังสือบ่เก่งก็แม่ถ้ากินหรอก กำคนเฮาเปิ้นจู้ละอ่อน เออครับ แกงไก่ใส่ผักหวาน อย่างคือ